การแผ่เมตตา เป็นสิ่งที่โบราณทั้งหลายปฏิบัติต่อกันมา เพราะเห็นเป็นประโยชน์ การแผ่เมตตานี้ จะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นประจำ มีจิตใจอ่อนโยน เยือกเย็นลงได้ และทำให้มองเห็นว่า การที่มนุษย์หวังดีต่อกันนั้น เป็นทางที่ทำให้โลกเกิดสันติสุข พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงอานิสงส์การแผ่เมตตา ว่ามี 11 ประการดังนี้ หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาย่อมรักษา ไฟ ยาพิษ ศาสตราวุธไม่ล่วงเกิน จิตได้สมาธิเร็ว สีหน้าผ่องใส ไม่หลงตาย และสุดท้าย เมื่อยังไม่บรรลุธรรม ย่อมเข้าถึงพรหมโลกชั้นสูง การแผ่เมตตา ให้ฝึกแผ่ให้ตนเองก่อน แล้วจึงแผ่ไปอย่างคนใกล้ชิด ก่อนที่จะอุทิศบุญนั้น ให้ตั้งสติ หายใจลึกๆ นึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำมา เท่าที่เราจำได้ เราได้ทำความดีอะไรมาบ้าง และอธิษฐานจิตไว้ก่อน การอธิษฐานจิตนั้น หมายความว่า ให้ตั้งสติสัมปชัญญะ เมื่อสำรวมกาย วาจา ใจ ได้ตั้งมั่นแล้ว จึงแผ่เมตตาไว้ในใจสักครู่หนึ่ง มีเมตตาดีแล้ว ก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษ เทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรของเรา ขออโหสิกรรม จะรู้สึกปลื้มปิติตื้นตันขึ้นมา ขอให้ตั้งใจทำ และหมั่นทำเป็นประจำ แม้จะถูกกดดันด้วยความเครียดด้วยหน้าที่การงาน ภาระ เงินทอง อย่างไรก็ตาม ขอให้อดทน อย่าย่อท้อ ถ้าท่านทำงานมีธุรกิจ ก็ให้แผ่ธุรกิจบริวาร ลูกค้าที่มาติดต่อ แผ่เมตตาให้ครอบคลุมบริษัท เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกน้อง ขอให้แผ่เมตตาทุกวันเป็นประจำ ถ้าแผ่เมตตาด้วยพลังจิตที่ดี ทำทุกอย่างที่เป็นบุญ จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้า
บทแผ่ส่วนบุญกุศลและอโหสิกรรม อิทังเม มาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้า มีความสุข อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตะโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คูรุปัชญาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คูรุปัชญาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ บทขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañciccakammaṃ asañciccakammaṃ khamantu me, ahosi kammaṃ bhavatu me. กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใดทั้งหลาย ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้ เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมามีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจัญไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จพลันเทอญ Nibbānaṃ paccayo hotu.